สำบายดีพี่น้องป้องไปมาพอกับทีมงานประธานฮ่างนะครับ หาอยู่ซื้อกินนะครับ วันนี้ตกปลาที่
กูว่าพระอาจารย์ไปซื้อ
ริมหนองเครือเขา อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
พระอาจารย์ไปซื้อบวช
อยู่ในจุดที่ ตกได้นะครับ อีกฝั่งนู้นจะตกไม่ได้นะครับผม
พอดีไปเบิกสาวที่
อ๋อว่าเป็นพระฮาเอ้ยคนตัวนี้ใส่เสื้อสีส้มมาอีก โอ้ยเนาะหมานไหมปอบดำวันนี้
สองตัวครับ
วันนี้หมานเลยนะ
ใช่
ฝีมือวันนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดา
ไม่พลาดนะครับ ถ้ามาหาประธานฮ่างเนี่ยเราว่างวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
เฮ้ยโชว์ปลาตองนี่
เฮ้ยปลาตองกาย โอ้โหดูสินะครับ โอ้โห
กิโล
น่าจะ2 โลนะ เพราะว่าจ่ายตังค์300ใช่ไหม
เรารู้ว่าเราจะได้เราเลยพกน้ำแข็งมาด้วย
ฝีมือเรา
ไอ้น้ำแข็งในกระติกน้ำกินไง เมนแรกก็จะอยู่ใส่อ้ายอยู่แคมหนองนี่ครับผม สวัสดีครับเพื่อน FC โอ้ยเพื่อนสีงอ โอ้จำบ่ได้ใส่หมวกเนาะ <coughs> นะครับ ฝีมือไม่ธรรมดานะ เราใช้เหยื่อปลาไหลนะครับปลาไหลตัวเล็กๆนะครับ ไอตัวนึงก็คุ้มแล้วมัน ปลาตองกายนะครับ อุ้ยดูจุดดูจุด
ทำไมเขาถึงเรียกว่าปลาตอง
ประมาณครับ ภาคกลางเขาเรียกปลากายไง บ้านเราเรียก ปลาตองเคียมหนองเครือเขานะครับ
กูว่าน่ะมันยังบ่กินเบ็ดเนาะ
หมานคักมันนี่
มันไกล
มันกายโอ้สุพรบ่ค่อยกินเบ็ดเนาะ มันกายเหยื่อ ปลาตองกายลาบลาบแม่นครับวาสิลาบเนี่ยมาเลี้ยง พ่อพาลูกไปใส่ครับในลูกยังไงครับ
ถ้าเป็นค่อย
จิ้มเคี้ยวอยู่ฮะ
ปิ้ง
มึงสิปิ้งปลาตองนี่
กินก้าง
โอ้ยกินก้างมันเนาะ power bank อยู่ไหน ขอเสียบหน่อย จากสระบุรีครับผม ตกอยู่ครับไอ้ปาดสะออนค่ะหมานหมานครับมื้อนี้ออกเหือนถึงงาม นะครับหมานคัก เมียดีใจแล้วปะนี่ มื้อนี้ ขัวออกมามีแต่หัวอาหารอยู่ในป่า <laughs> มีอุ้ยขอบคุณสำหรับคนที่ส่งดาวนะครับ35ดวงคุณโอ๊ต ต้องเกาะตัวนี้ใส่นิ้วมือด้วยหมานพี่น้องเอ้ยเบ็ดจากหลังก็
เจ็ด 1 2
เบ็ด10 คัน
4 5 6 7
เดี๋ยวปลาโลนึงเลยเราจะปล่อยเลยนะ
ได้จากตัวเนาะลูกพี่ได้ตัวเดียวครับ
ถ้าตึกมาได้
รอกว่านาดิตอีกเลย
1 โลเนี่ย
ตึกอะไรนะ พูดภาษากลางสิมึงมาตึกมาตึกอะไรมาอวยมานี่เข้ากล้องนี่ อวยมา
ไม่ถ้าตึกได้โลกว่านี่ปล่อยเลย
เขาบริห้องตึกเขาห้องซิก
เขาไม่ได้เรียกตึกมึงพูดภาษากลางเขาเรียกซิดเบ็ด
ซิดสิ
สิขึ้น
ไปปิ้งได้เหรอ
โอ้ยมันจะมาปิ้งปลาตองบักนี่มันมีแต่ก้างเลยเนาะ เขาก็ฟักหมุนๆเดี๋ยวเนาะ
เออไปประเดี๋ยว
ก็ตำลาบนี่แหละ เขาก็กินหมักกับหมักลิ้นไม้น่ะ
ลิ้นฟ้า
หมักลิ้นไม้
ภาคกลาง
ภาคกลางเขาเรียกอะไรนะ
เขาว่าไง
หมักลิ้นไฟนี่หมักลิ้นไฟ
มักเปอะ
หมักลิ้นฟ้าบ่ตามบ่ไปบ่แม่นดอก
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า
ภาคกลางนะเอ้ากูว่าบ่แม่นลิ้นฟ้ากูว่า ยอมมาซั่น มากอย่างว่าเอิ้นมาอย่างว่า มากของมันก็ลิ้นไม้อะไรนะ
ลิ้นหมา
มันลิ้นหมาจะเนี่ย
ลิ้นเพกา
ปลาเพกาเขาเรียกเพกา เชื่อกูนี่
เพการถ
เพกาภาคกลางเรียกนะ
มาลิ้นไหมดิ
สั่งได้สั่งแล้ว โอ้ เดี๋ยวดูพี่ซื้อปลาป่ะครับ ซื้ออยู่ป่ะ ไปกวนเสียนเพชรทางพูดนะ
บ่มีใจในบ่ได้ลดลงไปดอก
เออดีเลย ไอ้อุบลไปทางไหนครับ ม่านนี่บ่ทางคุณ
สู้บนวะ
อุบลไปทางคุณบ่ เออ เสียปุ๊นะโอ้ตกทั้งวันไม่ได้สักตัว เสียปุ๊อยู่อุบลน่ะ นี่ วันที่ 7-8 นะครับเจอกันที่อุบลราชธานีอำเภอ จังหวัด
วารินชำราบ
วารินชำราบนะครับ มาห่างต่อประดันได้ปลา ไหมหมานครับหมานครับหมานครับ จากซิงเกิลหนึ่งดู
เสียงกีตาร์เพี้ยนเลย
สั่งได้สั่งแล้วตามลองดู ไว้เฮ็ดแนว ดอก อ้ายมา บอกลองต่อ
มาตัว มาหักกันคักปานนี้ สั่งได้สั่งแล้ว แต่สั่งบ่ได้อีหลี
ตาม
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนว่าน้องเฮ็ด
ว่าลอย
สั่งบ่ได้
แต่ย้อนมันตี
มาแล้วครับพี่น้อง นะครับตรงนั้นก็คือภูลังกานะครับ
ตรงนั้น
ตรงที่เขา
ตรงนั้น
นักท่องเที่ยวมาชุบตัวนะครับที่มาชุบตัวนี่ตรงนี้ภูเขาลูกนี้เลย หน้าบ้านประธานฮ่าง ใส่สุดใจน้อรอบนี้สิเจอประธานใส่สุดใจน้อ
พูดออกไปซิดอยู่หลังมัน
ยอมแน่
สิได้
งอกครับโพสมันเป็นปล่อยไม่ต้องยอมมันเลยธรรมชาติ
ไปใช้เบ็ดนำขนาดแล้วปลาโคได้แล้วแหละ ไปการเครียดแล้วเบ็ดเครียด
ช่วงนี้ซีเบียดกบว่าช่วงนี้นะ
โอ้ยปลาตองนั่นก็หรูแล้ว
เด็ดป่ะนี้นะ
ปลาดุกกินนะแถวนะ เขาไอ้บอยกับเจ้าไปใส่ในมือละโลเห็น
ได้จากเป็กแบบสูงๆไอ้ครับ งดครับผม
ถ้ากูใส่นั่นมือละ3-4 โล
แต่ว่าตอนในยุทธ
ได้ยัง
ใส่
ใส่กบไอ้
เบ็ดกบ
แม่น หน้าตาบลอดครับแต่หากินหมานเอาคู่บริษัทเอฟเฟกไปเลยเดี๋ยวนี้ละ
เอฟเฟกกูมันคนตรงกูมันบ่ใส่เอฟเฟกนะ ขนาดตากแดดด้วยนี่ ไม่หล่อเท่าโดมนะ แต่ใช้โฟมที่โดมใช้ เฮ็ดจะได้เนาะความหล่อของเราจะสิลดลง โอ้ <laughs> เทพอุ้ยเฮ้ยเจอเทพอ่ะ เจอท่านเทพเจอท่านเทพ พูดภาษาเทพได้เหรอ
มันทันถึงจะตัวท้ายเสียวแล้วมาก็จะมาดูในใส่เบ็ดประมาณเลย
ฮะ ใส่เบ็ดประมาณเลย
มันน่าจะไปตลาดนะซื้อ
จะไปตลาดเหรอ บรรยากาศก็ดีแท้
มันตัวไหนฮะ หรือว่ามีคนไปกวนอ่ะ
เฮ้ยเสียงกระดิ่งบ่
เสียงกระดิ่งไง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระดิ่งน้อย
ของอ้ายเนี่ยฮะ
เฮ้ยมึงไม่น้อย อุ้ย พูดออกว่ามันงัวน้อยเล่นน้ำปลาบอนฮะ อุ้ย ปลาตัวใหญ่ได้แถวนังนี้นะ
เสียงกระดิ่งไปเมื่อกี้นี่ คันไหน คันแรกอ่ะ
เหือไอ้ลมอยู่นั่นแหละลอดย้อนปลาตัวนั้นแหละเหมือนนั่นนะเหือจมนี่ ขี่หลังปลาตัวนั้นแหละเข้าฝั่งฮะ อีหลี
เมื่อนั้นไปเตะบอลอยู่บ้านแพงเนี่ยพระเจ้าสไลด์ขาค่อย
ชอบเทพ
ขาค่อย
ขาแพง
ขาแพง
เอามึงไปเตะบอลแล้วขาแพง แล้วเป็นไง
ตอนนั้นไปฮอดเฮือนเสือเลย
เอ้ามึงไปฮอดได้เจมเขาโจมไปส่ง
บ่ได้ขี้กบ
ขี้กบตัวนั้นอ้าวหุ้ยกบใหญ่ขนาดเนาะ
ใหญ่เนาะเกี่ยวไปเลย
ตัวน้อยกบมึงนะ มึงเห็นว่ากระเพงเฮือนนั้นเสียตีสุดนะ
เออเดี๋ยว
กบกูละสนนะ
วะ
เออ จนเฮือนสุดเสียตีเนาะ
ว่า เฮือนนี่ดีเฮือน หลังคาแล้วฮะ ไม่ใส่กระเบื้องตื่นเลย
เอาเงินเสียตีนะไม่ใช่กระเบื้องใส่ยัง
เก็บปลานินเขาอยู่เนี่ยเขาซิดมาแล้วก็ไป
บ่ โอ้ เย็ดปนีมึงใหญ่ไปคุณ ชนะใช่สะ ชนะรุด
โรงเรียนบ่ได้เหมือนนั้น
เป็นยัง
ฝนตกเลย ทางไปบ่ได้เลย
เลยจะได้จึงไปได้
ปลาเข่งมันมาเกยอยู่นี่นะ
เออ
ไปบ่ได้เลย
ปลาเข่งขวางทางถนนไปบ่ได้
จะเลย
อันผู้เห็นบอล ก๊อกน้ำมันเฮือนเสียตีนะ
เออ
บ่ได้ใช้อัน ท่อพัสลอนอย่างนะฮะ
เป็นยัง
ก็ใส่ปลาข้อกูตัวนั้นแหละ <laughs> สายยาง <laughs> ใส่ปลาข้อกูตัวนั้นเลยเฮ็ดอันก๊อกน้ำเฮือนเสียตีนะเฮ็ดท่อน้ำนะ ทักทายยามบ่ายครับผม
จะเห็นอยู่อันโอ่ง
ชนะซะ
มันใหญ่นะ
เออโอ่งใหญ่นะ
อยู่อัน
ข้างเฮือนเสียตี
ข้างเฮือนเสียตีใหญ่
เออโอ่งหยัง
เขาเอิ้นแทงน้ำบ่
แทงน้ำแทงน้ำ
บ่แม่นแทงน้ำเนี่ยนะ
ไม่หยัง
ไข่มดแดง
อย่าว่าเอาไข่มดแดงบ่
<laughs> แดงหลังบ้านค่อยนะ
โอ้ยลึกเนาะ ชนะซะ
กระโดดเด้อ
มันกระโดดด้วย เป็นยัง ซ้ำนี่
ตรงนี้
อ้าว
ลองเจ้าลองใส่ได้ตัวฮะ
เอา
ใส่ได้ใส่อยู่ดู
เจอแล้วบอกครับผีกองกอย เจอแล้วนี่นะยืนเทะเลอยู่นี่
ไอ้โดใส่ได้ใส่เอวพวกนี้
เห็นบ่อันเขาเจ้ากลางเต็นท์อยู่งานเขาขี่ผ่านมานะ
เต็นท์นะ
โอ้ยบ่แม่นเต็นท์ผ้าใบเด้อหั่น
เต็นท์
ก็นั่งกบที่มึงขี่ไป <laughs> นั่งกบมึงอะไร
โอ้นั่งกบ
เออนั่งกบแล้วไปเฮ็ดเต็นท์ผ้าใบนะ
เห็นอยู่อัน
อาจารย์ขอเรียกก่อน
ไม้อัน
ขาเต็นท์บ่
ขาเต็นท์น่ะเห็นอยู่
เออกลางปลาตัวนั้นบ่
บ่ได้ไปกลางปลา
ไม่ยัง
ขามดแดงหลังกันค่อยนะ
โหมดแดงมึงตัวใหญ่ปะนะ
เออตัวใหญ่เนาะตัวน้อยน่ะ
เอาตัวน้อยบ่
เออตัวน้อยน่ะที่เอาไปเฮ็ดน่ะ
อ๋อโอ้ยที่ลึกเลย
มดแดงค่อยน่ะ มีมา
ไม่ยัง โอ้ปลานั่นเลย ก้อยเสปลากูนี่คือสิใส่มดแดงตัวเดียวนั่นแหละเนาะ สวัสดีครับปอดำ
เลยฮะ
เฮ็ดหยังก็
อันบักนาว
ปลาใหญ่ไร
ว่าตัวเดียวตัวน้อยซับ
ปลาตัวเดียวนะ
บักนาวเบิดส่วนนึงนะฮาดใส่กันยังบ่ส้ม
บ่ทั่วอยู่
บ่ส้ม
เอามึงคือบ่มดบ่มดมึงตัวนั้น <laughs> มึงคือบ่มดมึงนั้น โอ้ยมึงมาคุยใส่กูมึงเกามดมึงอะไรใส่
เอือบปลาบ่ได้ใส่หม้อใส่กระมังนะ
ว่าอย่างเอือบ
ง่วยพูดเลยลานจอดเครื่องบินหมดเลย
อู้ มันยังน้อยตัวนั้น
มันยังน้อยอยู่อ่ะ สมัยสินะ
ผ้าคลุมลานใหญ่กว่า
ผ้าคลุมลาน
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมลาน
หัว
หัว อะไรใหญ่บ่อะไรใหญ่กว่า รถขนกระทะ ลานจอด
ลานจอดรถ
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถผ้าคลุมลาน
ผ้าคลุมลาน
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมลานโลก
อะไรใหญ่กว่าโลก
พระอาทิตย์
จักรวาล
ตัวพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ อะไรใหญ่กว่าพระอาทิตย์
ผ้าคลุมพระอาทิตย์
อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมพระอาทิตย์
บอกพ่อมึงไปคุมเลยฮ้อนปะนั้น มันจะคุมได้เหรอไฟมันก็ไหม้ตัวเนาะ
ผ้าคลุมพระอาทิตย์ชุบแป้งทอด
คุณอ่ะปกติสุกเลย อ่ะโสดนะคนนี้โสด
โสดครับ ชอบผู้หญิงครับไม่ชอบไอ้ตามแหละไอ้ตามแหละเจ้า
ผีกองก่อยนะ
น่าไปบอกตอบอยู่แล้ว
บอกกับลูกสายดีๆเด้อท่าน ได้ปลาสบายใจแล้วมันนี่สั่งเสื้อทางไหนเสื้อหมดแล้วครับ สบายใจได้ปลาตัวใหญ่แล้ว เนาะเห็น เสียไปแล้วบ่ปลาของ แต่มันเน่าเลย
ไปใส่แล้ว
<coughs> วันนี้ก็จะมีคนมาหานะครับเจ้าของแบรนด์สบู่นะ FC นะครับมาหา เป็นจากรีวิวสบู่แหละเพิ่นก็ อยากมาหา ขออีกจะเคสเนี่ย บัลลังก์ อลังกาไป ก็ปลอมหลายเนาะ สูจะผิวดิสูมันผิดกฎดิ ผิวอะไรเนี่ย ปากค้างซะเนาะผิวอะไร
โอ้เหนียวติดเลย
นี่ สีเลยสบายเคสเคลื่อนที่
ว่าซื้อพวกมีเหมือนกันปลามีพวก
เรียบดินมือฮะ ที่อุ้ยที่ไปหมดนี่วะ
แต่ผมว่า
ฟิลเตอร์คงจักใส่เนี่ย
โอ้มันก็ไปใส่ฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ก็เลยเอาความจริงตัวเนาะ บ่ใช่ฟิลเตอร์เห็นบ่
เอ้ยโน่เขาก็ยังเขาจะตัวผมมาคือเจ้าไอ้โน่
โอ้โหจะไปเป็นลง
เขาไปห่อฟอยแล้วเขาจัดสติงนี่นะ
เธอก็
ที่ไหน
ไม่หรอ
โอ้หนุ่มก็ไปใส่มัวเลยคุณผู้ใดมาเข้ากล้อง
เลย
เฮ้ยมันจะไปใส่ฟิลเตอร์ นี่บ่ใช่ฟิลเตอร์
เจียวแม็ก
ปิดไว้ เห็นเจ้าแล้วอยากหัวเลยท่าน สวัสดีครับหมอปลา
ไม่ต้องแท็กมาแล้วนะ
สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
ครับ สบายดี สบายดีพี่น้องสปป.ลาว
เอาเนาะ
วันนี้น้องกลับมา ฮอดเฮียนแล้วข้ามฝั่งขัวมา
เสียงรถเลย ไม่เป็นไร
ข้ามฝั่งขัวมา
ร้อนใช่ไหม ร้อน
ได้พี่น้องเลยละทางพุ้นนะโอ้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พาไปนั่นไปนี่นะโอ้ยฮอตสวรรณเขตแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม
ไปกินเบียร์จะแก๊สสองแก๊สมาแล้วโอ้เบียร์แล้วเมาขนาดปีนซ้ายปีนขวา
FC หนองคายโหลแล้วครับไอ้ปอบดำ แก้ว
และในตอนนี้คนคนนั้นของน้องก็คืออาย หักแหง หักหลายยอมได้สุอย่าง
สุยาง สุยาง
สุอย่าง แต่
บ่ได้
ต้องฟังเทพร้อง
เสียงมึงบ่ได้เสียงต้องเสียงนุ่ง
ยอมได้สูงอย่าง
โอ้โหเละเละเลยเนาะหลือเลยเนี่ยไหลเลยเสียงเข้าขี้ฟ้ากึบเลยเนี่ย
ไหล
เสียงเข้าขี้ฟ้าเลย
ยอมได้สุยาง
สวัสดีครับผม นี่คนสวัสดีหลายเลย
ถึงน้ำโขงสิกันความห่าง แต่กันใจเฮาบ่ได้ ความคิดฮอดอ้ายอยากฝากไปกับน้ำฟอง
อยากเป็นเขยฝั่งซ้าย
อยากเป็นเขยฝั่งซ้าย สิพอเป็นได้อยู่บ่ หรือเจ้ามีคนที่เจ้ารอก็บอกกันเด้อ เทนาบ่แห้ง ขับแซงรถเบนซ์บ่ได้ โอ้ย ทุกข์ใจหลาย บิดจำไมล์ก็ไปบ่ทัน
รู้ตนเจ้าของ
รู้ตนเจ้าของ
แอบส่องเฟซ
แอบส่องเฟซ
เขาทุกวัน
เขาทุกวัน
เฮามันแค่จัณฑาล
คือบ่ร้องเองก็
เฮามันแค่อังคาร
จัณฑาล
เท่านั้นวันพุธศุกร์เสาร์
เอา ประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับ สักพักเราก็จะเปลี่ยนเหยื่อ หมายนี้เด็ดเลย อ่ะ บอกลาสิ
เอาครับ <coughs> หมายนี้เด็ดมากครับ ใครที่อยากมาหาปลามันๆ กับประธานฮ่างครับ มาหาประธานฮ่างได้ครับ นี่ครับ ปลาอย่างก็ ปลากดครับ
ปลาตอง
ปลาตองครับ
ญี่ปุ่นนี่
บ่ ภาษาญี่ปุ่น เอาก่อนสิละ
ก่อนลาพูดภาษาญี่ปุ่น
ก็ริมาเซง อาริกาโตโกไซมัส
ลูกครึ่งนะครับ น้องเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งญี่ปุ่น ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะครับผม สบายดี